ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube Shift and Drift วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในรถยนต์ที่หลายคนจับตามองและกำลังจะกลายเป็นไอคอนแห่งยุคใหม่ รถที่ผสมผสานความหรูหราความกระทัดรัดและความล้ำสมัยเข้าด้วยกันได้อย่างลงตัว นั่นก็คือ Toyota Mini Reborn รุ่นปี 2026 รถที่ถูกออกแบบมาเพื่อสะท้อนถึงความเป็นอนาคตในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกภายในรวมถึงเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่ถูกใส่มาอย่างครบครัน Toyota Mini Reborn 2026 ถูกวางให้เป็นรถขนาดเล็กที่มีความทันสมัยมากที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาดรถยนต์โลก มันไม่ได้เป็นเพียงรถสำหรับการใช้งานในเมืองเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของไลฟ์สไตล์ที่ผสานทั้งความสะดวกสบาย ความประหยัดพลังงานและความหรูหราในขนาดกระทัดรัดการมาของรถรุ่นนี้จึงไม่ใช่เพียงการเปิดตัวรถใหม่ แต่เป็นการ reborn หรือเกิดใหม่ของความคิดใหม่ในโลกยานยนต์ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Toyota Mini Reborn 2026 ใช้เส้นสายที่โฉบเฉี่ยวและดูทันสมัยมากขึ้น ตัวรถได้รับการออกแบบให้มีสัดส่วนที่สมดุล โดยยังคงความเล็กกระทัดรัดเหมาะกับการขับในเมือง แต่ก็ไม่ละทิ้งความหรูหราเส้นโค้งและเหลี่ยมมุมถูกจัดเรียงให้สอดคล้องกับหลักอากาศพลศาสตร์ทำให้ไม่เพียงแต่สวยงามแต่ยังช่วยในเรื่องประสิทธิภาพการขับขี่ ไฟหน้าเป็นแบบ LED futuristic ที่ดีไซน์เรียวยาวเชื่อมเข้ากับกระจังหน้าที่ดูหรูหราและโมเดิร์น ชุดกันชนหน้าและด้านหลังถูกออกแบบใหม่ให้ดูดุดันขึ้นแต่ก็ยังคงความ smart กระจกมองข้างและรายละเอียดรอบคันใช้วัสดุที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม เมื่อมองจากด้านข้าง Toyota Mini Reborn มีเส้นสายที่ทำให้รถดูกว้างและยาวขึ้นเล็กน้อย แม้จะยังคงความเป็นรถคอมแพคแต่ก็ให้ความรู้สึกหรูหราแบบรถซีดานระดับสูง ล้ออัลลอยขนาดใหญ่พร้อมดีไซน์ล้ำสมัยช่วยเพิ่มความโดดเด่น ส่วนด้านหลังมาพร้อมไฟท้าย LED แบบใหม่ที่ทอดยาวเชื่อมเข้าด้วยกันอย่างเรียบหรู คล้ายกับดีไซน์ของรถหรูในระดับสูง สปอยเลอร์และกันชนถูกออกแบบให้เข้ากับแนวคิดของความสปอร์ตและอนาคต เมื่อเข้าสู่ห้องโดยสาร Toyota Mini Reborn 2026 เปลี่ยนมุมมองของรถเล็กไปอย่างสิ้นเชิง ภายในถูกออกแบบโดยคำนึงถึงทั้งความสะดวกสบาย ความหรูหราและความล้ำสมัยคอนโซลหน้าถูกออกแบบให้เรียบง่ายแต่ดูพรีเมียม มีจอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่ตรงกลางที่เชื่อมต่อกับระบบอินโฟเทนเมนต์ล่าสุด รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน ระบบสั่งงานด้วยเสียงและ AI Assistant ที่จะทำให้ผู้ขับขี่ใช้งานได้ง่ายขึ้น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันดีไซน์ใหม่ช่วยให้ควบคุมการทำงานทุกอย่างได้สะดวกโดยไม่ต้องละสายตาจากถนน เบาะนั่งภายในใช้วัสดุคุณภาพสูงที่มีความนุ่มสบายและรองรับสรีระอย่างดี แม้ตัวรถจะมีขนาดกระทัดรัดแต่การออกแบบพื้นที่ภายในก็ทำให้ผู้โดยสารทั้งด้านหน้าและด้านหลังนั่งได้อย่างสบายไม่อึดอัด แสงไฟ ambient light แบบปรับสีได้ช่วยสร้างบรรยากาศหรูหราในห้องโดยสาร ขณะที่ระบบเสียงพรีเมียมก็ถูกติดตั้งมาให้ในรุ่นสูงสุดทำให้การเดินทางทุกครั้งเต็มไปด้วยความเพลิดเพลิน ในด้านเทคโนโลยี Toyota Mini Reborn 2026 มาพร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่ครบถ้วน ตั้งแต่ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และกล้อง 360 องศาที่ช่วยให้การขับในเมืองง่ายและปลอดภัยขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติที่พัฒนาให้ตอบสนองได้ดียิ่งขึ้นในสภาพถนนจริง ขุมพลังของ Toyota Mini Reborn 2026 มีให้เลือกทั้งแบบเครื่องยนต์สันดาปเบนซินที่ปรับปรุงให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น และเวอร์ชันไฮบริดที่ใช้เทคโนโลยีล่าสุดของ toyota เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการประหยัดพลังงานและลดการปล่อยมลพิษ เครื่องยนต์ใหม่ถูกออกแบบมาให้ตอบสนองได้รวดเร็วและเงียบมากขึ้น เหมาะกับการใช้งานในเมืองที่ต้องการทั้งพลังและความนุ่มนวล ด้านความปลอดภัย Toyota Mini Reborn 2026 ไม่ทำให้ผิดหวังมาพร้อมระบบโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงขึ้น วัสดุที่ใช้ช่วยลดน้ำหนักแต่ยังคงความแข็งแกร่ง ทำให้ปลอดภัยทั้งผู้ขับและผู้โดยสารในทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคันและระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวที่พัฒนาขึ้นใหม่ สำหรับราคาจำหน่าย Toyota Mini Reborn 2026 คาดว่าจะเปิดตัวด้วยราคาที่แข่งขันได้ในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทยโดยราคาเริ่มต้นอาจอยู่ที่ประมาณ 650,000 ถึง 750,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก รุ่นท็อปที่มาพร้อมระบบไฮบริดและเทคโนโลยีครบครันอาจมีราคาทะลุไปถึง 900,000 บาท แต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งดีไซน์ ความล้ำสมัยเทคโนโลยีความปลอดภัยและความหรูหราในขนาดกระทัดรัดก็ถือว่าคุ้มค่าอย่างมาก การมาของ Toyota Mini Reborn 2026 ถือเป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ในตลาดรถเล็กที่ไม่ใช่เพียงแค่การเดินทาง แต่เป็นการยกระดับประสบการณ์การใช้รถยนต์ให้เหมือนกับรถหรูระดับสูงในขนาดที่จับต้องได้ง่ายกว่า มันจึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจที่หลายคนกำลังรอคอยการเปิดตัวและอยากสัมผัสด้วยตัวเอง เพราะนี่คือรถที่ไม่ได้สร้างมาเพียงแค่ตอบโจทย์การใช้งาน แต่ยังสร้างมาเพื่อสะท้อนสไตล์และความภูมิใจของผู้ครอบครอง Toyota Mini Reborn 2026 จึงเป็นเหมือนคำตอบใหม่ของคนเมืองยุคอนาคต ที่ต้องการทั้งความสะดวกความประหยัดความปลอดภัยและความหรูหราในคันเดียวรถคันนี้คือการ reborn ของแนวคิดรถเล็กที่ไม่ธรรมดา และจะกลายเป็นหนึ่งในรถที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในทศวรรษนี้อย่างแน่นอน นอกจากดีไซน์และสมรรถนะแล้วสิ่งที่ทำให้ Mitsubishi 2026 แตกต่างจากคู่แข่งในระดับเดียวกันคือความใส่ใจในประสบการณ์การขับขี่จริง เพราะไม่ใช่แค่การสร้างรถที่มีรูปลักษณ์หรูหรา แต่ยังเป็นการสร้างความรู้สึกมั่นใจ ความปลอดภัยและความสบายตลอดเส้นทางเมื่อผู้ขับจับพวงมาลัยของ Mitsubishi 2026 จะสัมผัสได้ถึงความมั่นคงและการตอบสนองที่เฉียบคม พวงมาลัยไฟฟ้าถูกปรับจูนใหม่ให้เหมาะสมกับทั้งการขับในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว และการขับบนถนนไฮเวย์ที่ต้องการความนิ่งและมั่นใจ ระบบกันสะเทือนถูกออกแบบให้รองรับทั้งความนุ่มนวลและความแข็งแรงทำให้การขับขี่ไม่ว่าจะผ่านถนนเรียบหรือถนนขรุขระก็ยังคงความสบาย ในด้านเทคโนโลยี Mitsubishi 2026 ยกระดับการเชื่อมต่อระหว่างผู้ขับและรถยนต์ด้วยระบบ Mitsubishi Connect รุ่นใหม่ที่สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเข้ากับรถได้อย่างไร้รอยต่อ ผ่านแอปพลิเคชันเฉพาะที่ช่วยให้เจ้าของรถสามารถตรวจสอบสถานะต่างๆ ได้จากระยะไกลเช่นการล็อกประตูการสตาร์ทรถล่วงหน้าการตรวจสอบระดับน้ำมันเชื้อเพลิง และการค้นหารถผ่าน GPS ฟีเจอร์เหล่านี้ตอบโจทย์ผู้ใช้งานยุคใหม่ที่ต้องการทั้งความสะดวกสบายและความปลอดภัย อีกสิ่งที่น่าสนใจคือ Mitsubishi 2026 ถูกพัฒนาให้มีระบบ AI ผู้ช่วยอัจฉริยะที่สามารถเรียนรู้พฤติกรรมของผู้ขับได้ เช่นการปรับอุณหภูมิในห้องโดยสารตามเวลาที่ขับบ่อยๆ การเลือกเส้นทางที่ผู้ขับชอบ หรือแม้กระทั่งการปรับเบาะให้อัตโนมัติเมื่อเจ้าของรถขึ้นไปนั่ง สิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้ใช้งานรู้สึกว่า Mitsubishi ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่เป็นเหมือนเพื่อนคู่ใจที่คอยดูแลทุกการเดินทาง สำหรับผู้โดยสาร Mitsubishi 2026 ก็ยังคงให้ความสำคัญไม่แพ้กันเบาะแถว 2 และแถว 3 ถูกออกแบบใหม่ให้กว้างขึ้น มีช่องแอร์แยกอิสระสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง รวมถึงพอร์ตชาร์จ USB-C และแท่นชาร์จไร้สายที่ติดตั้งในหลายตำแหน่ง ทำให้ทุกคนนั่งได้สบายและไม่รู้สึกอึดอัดในการเดินทางไกล ระบบเสียงรอบทิศทางพรีเมียมจากแบรนด์ชั้นนำช่วยเติมเต็มประสบการณ์บันเทิง ไม่ว่าจะฟังเพลงดูหนังหรือใช้ระบบนำทางเสียงก็ยังคงคมชัดและสมจริง ในเรื่องขององค์การดูแลรักษา Mitsubishi 2026 ก็ถูกออกแบบมาให้สะดวกยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบแจ้งเตือนการเข้าศูนย์อัตโนมัติผ่านแอป หรือระบบตรวจสอบสภาพรถแบบเรียลไทม์ที่สามารถบอกได้ทันทีหากมีชิ้นส่วนใดต้องการการบำรุงรักษา สิ่งนี้ช่วยลดความกังวลของผู้ใช้ ทำให้ไม่ต้องคอยกังวลกับการเช็คสภาพรถเหมือนในอดีต เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาด SUV ปี 2026 ไม่ว่าจะเป็น Toyota Land Cruiser รุ่นใหม่ Nissan Patrol หรือแม้กระทั่งแบรนด์ยุโรประดับหรู Mitsubishi 2026 มีจุดแข็งที่แตกต่างชัดเจนนั่นคือการผสมผสานระหว่างความทนทานสไตล์ญี่ปุ่น เทคโนโลยีล้ำสมัยและราคาที่จับต้องได้ง่ายกว่าแบรนด์ยุโรปทำให้เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการทั้งความหรูหราและสมรรถนะที่ใช้งานได้จริง สิ่งที่น่าจับตามองคือ Mitsubishi 2026 จะเข้ามามีบทบาทอย่างมากในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทยที่ผู้คนมักมองหารถที่สามารถใช้งานได้ทั้งในเมืองและต่างจังหวัด ด้วยราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 1.5 ล้านบาทและรุ่นสูงสุดที่ประมาณ 2.2 ล้านบาททำให้รถรุ่นนี้อยู่ในระดับที่คนไทยหลายกลุ่มสามารถเข้าถึงได้ ต่างจากแบรนด์ยุโรปที่มีราคาเปิดตัวสูงกว่า Mitsubishi ยังวางแผนจะนำเสนอโปรโมชั่น การรับประกันและบริการหลังการขายที่ยาวนานขึ้นทำให้ลูกค้ามั่นใจในคุณภาพและความคุ้มค่า อีกประเด็นที่ Mitsubishi 2026 ให้ความสำคัญคือเรื่องสิ่งแวดล้อม รุ่น Plug-in Hybrid ไม่เพียงแต่ช่วยประหยัดน้ำมันแต่ยังสามารถขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าได้ในระยะทางสั้นๆเหมาะสำหรับการขับในเมืองที่ต้องการลดการปล่อยมลพิษ ระบบการชาร์จไฟฟ้าถูกพัฒนาให้รวดเร็วและปลอดภัย สามารถชาร์จได้ที่บ้านหรือสถานีชาร์จสาธารณะ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นการตอบโจทย์การเปลี่ยนผ่านสู่ยุครถยนต์พลังงานสะอาด ท้ายที่สุด Mitsubishi 2026 ไม่ใช่เพียงการอัปเกรดเล็กๆ จากรุ่นก่อน แต่เป็นการยกระดับแบรนด์ให้ทัดเทียมกับคู่แข่งระดับโลก รถรุ่นนี้เป็นเหมือนคำประกาศของ Mitsubishi ว่าแบรนด์ยังคงมีพลังและความตั้งใจที่จะก้าวสู่อนาคตรถยนต์ที่ทั้งล้ำสมัย หรูหราและเข้าถึงได้สำหรับใครที่กำลังรอคอย SUV ที่ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ Mitsubishi 2026 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม